สวัสดีค่ะ พวกเราวง จากโรงเรียน
อำมาตย์พานิชนุกูล
จังหวัดอะไร
กระบี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ มีนักร้องนำค่ะ
ไอกีตาร์ค่ะ มิวกีตาร์ค่ะ แมงกองค่ะ สวัสดีค่ะ แป้งเบสค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อฟิล์มมือคีย์บอร์ดค่ะ
วงพวกเรานะคะใช้ชื่อวงว่า Soulmate เพราะว่ามีเด็กคนนึงเนี่ยเดินเข้ามาในร้านถึงกาเขาติดป้ายชื่อว่า Soulmate ถึงกาเกิดความรู้สึกว่าวิ่งหรือโชว์อะค่ะ พวกเรา
Soulmate
Only you, you're the apples in my eyes, and my heart have only you. Ooh, ah. มีแต่เธอ มองให้ลึกลงไปที่สุดโลกกลางใจฉันนั้นมีแค่เธอ มองแต่เธอ วอนให้ฉันยืนเคียงข้างหากในนาทีนี้เรามีแค่เธอ หยุดเวลาที่เธอ สะกดวิญญาณให้ลุกเป็นไฟขึ้นมาหัวใจฉันแหลกในพริบตานานา เจอเธอเพียงจ้องมอง ก็อาจทำให้ใจหลงละเมอเพ้อเวลาที่ผ่านมา รักบานช้ำหากในคืนนี้เรามีเพียงเธอ จับมือไว้ใจเต้นสั่นมีแต่ฉันและมีเพียงรักรักเธอจะรักจนสุดหัวใจไม่มีมี แต่เธอ มอง ลงไปที่สุดตรงกลางใจฉันนั้นมีแค่เธอ มองแต่เธอ วอนที่ฉันยืนเคียงข้างหากในนาทีนี้เรามีแค่เธอ เออมาเต้นกัน นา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  อ่ะพร้อมกัน Let's dancing. หากในคืนนี้เรามีเพียงเธอ จับมือไว้ใจเต้นสั่นมีแต่ฉันและมีเพียงเธอรักเธอเธอรักคนตึงหัวใจไม่มีมีแต่เธอ มองให้ลึกลงไปเท ห้องกลางใจฉันนั้นมีแค่เธอ อ่าฮะ มองตาเธอ วอนให้ฉันยืนเคียงข้างหากในนาทีนี้เรามีแค่เธอ อ่าฮะ Let's go. Only you, only you, only you, oh I love you. Only you, only you, only you, oh I want you. Good morning, good evening, good morning and say goodbye. Good morning, good evening, good morning and I love you.
เยี่ยมมาก วู้ แจ๋ว สุดยอด ตั้งแต่ในคลิปที่ส่งมาแล้วฮะ แบบว่าวงนี้โดดเด่นมากจริงๆฮะ แบบว่าอยู่สุดขอบประเทศยังไงก็ต้องเอามาเล่นที่นี่ให้ได้เลย แล้วก็แบบว่าไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับ แบบว่ามีครบเครื่องฮะ แบบทั้งความ entertain แล้วก็เปิดตัวมาก็ผมก็แบบแปลกใจแล้วขนลุกเลยแบบว่า เออ รู้คือคือทำการบ้านมาแบบว่า เออ เป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างงี้เนอะเจ๋งมาก แล้วก็ทึ่งอ่ะ ทึ่งมากจริงที่แบบ เออ เล่นกันได้ขนาดนี้เจ๋งมากจริงครับ ชอบชอบมาก ๆ เลยครับ สุดยอดสุดยอด
ก็ก็ชอบฮะตอนแรกนึกว่าอะไรนะหมู่บ้านสเมิร์ฟใช่ไหม แบบ <laughs> ตัวเท่าๆกันหมดเลย แล้วตอนที่กระโดดไงยิ่งเหมือนหมู่บ้านสเมิร์ฟที่มันดึงขึ้นมาแต่จริงๆชอบก็คือสมมติวงหญิงล้วนเนี่ยฮะก็ต้องชมแบบมือกลองเนาะเพราะมือกลองผู้หญิงจะต้องแบบว่าเออตึมๆหน่อยใช่ไหมแต่จริงๆชมทุกชิ้นเลยเล่นดีหมดเลยฮะทุกชิ้นนะชอบฮะสนุกมาก
ให้ สี่สิบแปด คะแนนเลยครับ
เอาไปเลยฮะสี่สิบคะแนนบวก
โอ้สนุกดีชอบมากๆ
ผมชอบเวลาลงมาเต้นแล้วก็เราที่พูดภาษาอังกฤษด้วยเนี่ยรู้ไหมร้องภาษาอังกฤษให้คนต่างชาติฟังอันนี้น่ากลัวมากเลยนะครับ แต่ว่าแต่ว่าน้องคนเนี้ยเขาทำได้เขาพูดชัดทุกคำเสียงไม่เพี้ยนมันเป็นไปได้ยังไง
These girls are rock bombs. I love their glasses and I love the voice, the singer's voice.
Yeah, this to me was really rock and roll. They don't take themselves too serious, which is good. And uh, yeah, especially the singer, she has good charisma.
This is really, really good. Very good.
I want to say you were excellent. You were amazing. You're amazing band, amazing girl band. Um, I love the, the, the accessories, the glasses. I love the fact that you actually, you know, you sang in English as well, which is really, really good because that means that you connect with the Western crowd, the, the, the foreigners that come here as well. And um, fourteen years old on the, on, on, on the keyboard and on the bass, that's amazing, man. I mean, I can't think where you guys are gonna be when you're eighteen, you know?
I, I think all of you very good. It's fun, nice music. I wish for you good luck.